อยากกินมั้ยล่ะ
อยากกิน
อยากกินที่นี่หรือที่โอกินาวา
อยากกิน โอ้โหโอกินาว่าไปยาก กินที่นี่ได้ไหม
ฮะ
นี่ให้กินไหน
คนขายอยู่ไหมจ๊ะ แต่ก็ต้องเอาไปแบ่งกันว่าเนี่ยเพราะว่า
แบ่งยังไง
เดี๋ยวกินไม่หมดก็ อันนี้มันเสียเร็ว
แบ่งทานได้นะคะลูกค้าไว้ข้างนอกตู้เย็น
หลายท่านบอกว่าไม่ทราบจะไปหาใช้โครงการเราชนะคนละครึ่งหรือมาตรา 33 ได้ที่ไหน ที่นี่มีให้เลือกหลายร้านเลยครับ ที่นี่ที่ไหนหรอครับ ที่คอสโมเมืองทองธานี เมื่อกี้นี่ก็เป็นซูชิเนาะ ครับทุกร้านรับหมด ไอศครีมอยากจะทานเป็นไอศครีมโฮมเมด ก็มีนะครับ นะฮะ แทบจะทุกร้าน ในนี้ รับมาตรา 33หมด อันนี้เป็นกาแฟวอฟเฟิล ก็รับนะครับ ไส้กรอกทอดลูกชิ้นทอดก็มี นะครับ ขนมหวานน้ำแข็งใสอยากได้อยากทานก็มี นะครับ ไก่ทอด ก็รับนะครับ ไม่ต้องทานร้านดัง ก็มีไก่ทอดแบบเดียวกัน นะครับ ผลไม้ นะครับ มีรับเหมือนกัน แทบทุกร้านนะครับนี่ผมเดินมานี่ ยังไม่มี ร้านที่ไม่รับน้อยมาก หมูฝอยนะครับ แล้วก็นี่สลัดที่เราซื้อทานกันประจำ นะฮะก็มี
สลัด สองถุงจ้ะ ทุกอย่างเลยจ้ะ ไม่ใส่แตงกวาจ้ะ อย่างเดียวที่ไม่รับนะจ๊ะ
ส้มตำร้านนี้คนเยอะมากนะฮะ ก็รับคนละครึ่งเหมือนกัน นะครับ แล้วก็มีที่จัดงาน นี่ก็รับคราวที่แล้วเราซื้อไปก็รับเหมือนกันนะฮะ นะครับ
อะไรดีคะดูก่อนได้นะคะ
นะครับ สรุปแล้วเนี่ยมาที่คอสโมเมืองทองธานีอยากทานข้าว สามารถใช้มาตรา 33 ได้ ร้านนี้หมูกรอบเด่นนะครับ นะฮะ ครับ ถูกครับมีทุกร้านเลย อันนี้ร้านหมาล่านะครับก็มีคนละครึ่งเหมือนกัน ก็ใช้มาตรา 33 ได้ครับป้ายไหนที่มีป้ายไทยชนะคนละครึ่งเรารับมาตรา 33 ได้หมด นะครับ อันนี้ข้าวต้ม นะฮะ นี่มีร้านส้มตำอีกร้านหนึ่ง เข้าโครงการเหมือนกัน ครับ นะฮะ อาหารน่าทานทั้งนั้นนะครับ นะฮะ นะครับ นะฮะ อยากทานนี่ก็ใช้เหมือนกันนะครับ นะฮะ นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำเราเคยรีวิวไปแล้วรอบนึง ครับ นะฮะ นะครับเชิญนะครับที่คอสโมเมืองทองธานีเป็นฟู้ดคอร์ทนะครับแอร์เย็นคนไม่แน่น
ลองมาดูกันนะครับ มีที่ให้ใช้โครงการของรัฐหลายร้านมาก มาช่วยๆกันอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าในนี้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ